พี่น้องคะเปิดคลิปมา
เอามาลูกๆเข้ามาบัดนี้หมอลำสายบุญ
แถมแถมแทนทะแดมแถมแถม
ไปที่ไหนไปทุกที่จะพาพี่น้อง
ผู้ใดน้อนี่เนาะ
สมองมากไปอย่างนี้นะครับบ้าน
อย่าง
ทุกคน
คอ เอาพระเอกเข้าออกมาเอาต้นผ้า
เชื่อว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่ทุกคนแบบอยากเห็นมากเลยนะ
ที่งานมา เงาะน้อยนะครับเบาเกต
ใครเอ่ย
จนพระเอกโลโก้เอายังเหลือใคร
ไอเล่ค่ะ
จ๊ะเ
ลุกมาลุกไป
ไอเล่
อ
หาพี่หาน้องนะครับเงินทุกบาททุกสตางค์
ไปจังไหนมาจังไหนน้อมื้อนี้มา
มอบ
ขับรถผ่านก็เลยแวะ
สอ
ทุกบาททุกสตางค์เพราะฉะนั้นมากน้อยไม่ว่ากันครับเงินทุกสบาททุกบาทนะครับพี่น้องมี
ขับรถผ่านมาเห็นไฟว่าอีหยังก็เลยลองแวะเบิ่งนะ
พี่น้อง
ค่าร่วมทำบุญด้วยกันนะครับเอาลงไปลงไป
สวัสดีทุกท่านค่ะเป็นตาดีใจอยู่บ่ค่ะ
พร้อมกับส่วนผลงานเพลงให้ครับ
ไอเล่บอกว่าขับรถผ่านก็เลยมาแวะว่าสันเห็นไฟสาวหน่อย ทุกคนแล้วนางมาเซอร์ไพรส์หนูนะ คือแบบนางก็แต่งตัวอะไรเสร็จแล้วแหละนางก็มาเซอร์ไพรส์ตื่นเต้นมากหนูเนี่ยตื่นเต้นมาก ไม่ได้เจอกันประมาณ2 เดือนนะคะ เจเล่นะคะ ถ้าเป็น FC ที่แบบ เพิ่งรู้จักอ๋อมแอม หรือว่าเพิ่งมาติดตามช่วงหลังๆ ก็จะไม่เห็นเจเล่นะคะ แล้วก็อาจจะไม่รู้ว่าเจเล่คือใคร เจเล่ก็คือผู้จัดการคนแรก แล้วก็เป็นคนที่ดูแลอ๋อมแอมทุกอย่างนะคะตั้งแต่คือเริ่มเขามาสาวหน่อย แต่ว่าช่วงปีใหม่น้องก็ได้แยกไป เพราะว่าไปเฮ็ดธุรกิจส่วนตัวนะคะอยู่ที่บ้าน แต่เจเล่นะคือหลานแท้ๆของหนูเองนะคะ หนูก็ยังรอคอยเขาตลอดนะว่า ตอนไหนจะกลับมาหนูก็ยังไม่มีผู้จัดการคนใหม่ ตอนนี้หนูก็ดูแลตัวเอง แต่งหน้าทำผมอะไรด้วยตัวเองทุกอย่าง แต่ในใจลึกๆก็ยังหวังว่าแบบ อยากเห็นเขากลับมาเพราะว่าคือแบบเป็นผู้จัดการคู่บุญกันนะคะคู่ใจกันทุกอย่างจังซี่ค่ะก็ ถ้ามีโอกาสเนาะ โอกาสดีๆน้องก็ว่าอยากจะกลับมาซอยเอื้อยอยู่นะคะ แต่วันนี้นางมาแบบดีใจมากมาเซอร์ไพรส์พี่สาวนะคะ ผู้จัดการเจเล่นะคะ นางแบบ จะรู้ใจแบบทุกอย่าง แล้วก็จะดูแลทุกอย่าง แล้วนางแต่งหน้าเก่งแต่งหน้าสวยนะคะ ถ้าคนที่ติดตามแอมแต่แรกๆก็จะรู้ว่านี่ล่ะน้องเจเล่คือแบบ เป็นคนที่ติดตามแอมตลอดนะคะ แต่ว่าวันนี้ เขามาเซอร์ไพรส์ก็ดีใจดีใจมาก
ใช่
ใช่ ดีใจมาก ดีใจเวอร์
รู้ไหมเนี่ยเขาต้องนั่งเศร้าเหงาหงอยตั้งแต่เจเล่ไปเนี่ย
เออ
เออ
นี่ขับรถผ่านมานะนี่
ขับรถผ่าน
แวบแวบดูตลอดเลยเป็นยังไงบ้างนะ
ใช่เหรอพี่ออส
เอาถามเนี่ยมาตลอดเลย เป็นยังไงบ้างนะเป็นยังไงบ้างนะ
โอ้น้ำตาจะไหล ขับผ่านมานะนี่ เห็นไฟสปอตไลท์เลยจอด
เออ ตอนแล้วหลบรอขึ้นได้ค่ะพี่น้อง
เลยจอด เลยจอดนะนี่
ได้ข่าวว่าขับรถเป็นแล้วด้วย
ขับมาเองจ้า
เออ
เอาแต่ก่อนขับไม่ได้
ไม่
แต่ว่าขับไม่เป็น
ตอนนี้ขับรถได้แล้ว
ขับมาเองจ้าวันนี้
ได้ข่าวว่าออกรถด้วย
จะออกรถใหม่ด้วย เลิศค่ะ
สวยแล้วรวยมาก
จะฮัดโดนอยู่บ่รถ
มือเดียว
ตา ฮัดมือเดียว 10 นาที ได้ใบขับขี่ยัง
กำลังไปสอบ
มี FC แบบอยากรู้มากว่า เจเล่จะมีโอกาสกลับมาดูแลพี่สาวอีกไหม
กลับอยู่
เอา
จะกลับมาอยู่
เอาฟังจากปากฟังจากปาก
จะกลับมาอยู่
เขาจะมาตอนไหนรู้ว่างานมินิ
เออ
เขาจะมาตอนงานมินิ
เออ
เดี๋ยวงานมินิอาจจะไปอยู่ sample แล้วดูหน้าก็อาจจะไปอยู่เดี๋ยวรอดูก่อน
เออ แฟนคลับรอต้อนรับการกลับมาของผู้จัดการ
อย่าพูดคำว่า
คู่บุญคู่บุญคู่บาปกับอ๋อมแอ๋มนะคะ
คู่กรรม
ไม่ใช่ ไอ้ที่เขาไปนี่ไม่ใช่อะไรนะก็คือว่าเขามาเดินสายแล้วเขาผอมซีดไงเขาข
เป็นคู่กรรม
<laughs>
อไป เช็คร่างกายก่อน
ไปปั้นหุ่นบอก
โอ้ ไปปั้นหุ่นก่อน
เออ
ปั้นหุ่นก่อนนะ อาจจะกลับมาอยู่
เออ
แต่มินิว่าจะไปอยู่มินิ
เดี๋ยวก่อนถามเขายังว่าเขาให้ไปไหม
ก็ช่างฉันจะไป ใครขัดฉันได้ฉันจะไป เดี๋ยวรอดูรอดูรอดู
ทุกคนได้ยินจากปากนางไหมคะ จะกลับมาอยู่บนว่าพี่น้อง FC แฟนคลับพี่ถามหานะคะ ว่าเอเล่ไปซ้าย นางบอกว่าเดี๋ยวช่วง
เป็นสปอนเซอร์
มินิคอนเสิร์ตหลังจากปิดฤดูกาลนางว่าจะไปกับหนูนะคะ ก็ต้องรอดูว่าจะยังไงแบบไหนนะคะ แต่หนูอ่ะไม่รับผู้จัดการคนใหม่เลย
ถามยัง
ล่อค่อยนั่งนะคะ
ให้
แล้วแต่แบบมันสะดวกนะคะ
อ้าวขอบคุณ ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการด้วยนะครับ
เออเอาวันนี้มาทำอะไรนะ
วันนี้มาเพราะว่ามาเอาสปอนเซอร์
เออ
เพราะพรุ่งนี้จะประกวด
เออ
เดี๋ยวเอามาให้แป๊บนึงได้ไหม
อะไร
เดี๋ยวจะสนับสนุนสปอนเซอร์ด้วย
อ๋อ สปอนเซอร์เออ
ไม่เอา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 แบบนั้นไม่เอา ไม่เอาสปอนเซอร์เราไม่เอาแบบนั้นไม่เอาแบบนั้น
ประกวดอะไร
ฮะ
ประกวดอะไรพวกนี้
ที่ดาเราเสือโก้
เจ้าบอลง
ข่อยเคยได้ตำแหน่งแล้วเราเสือโก้10 ปีที่แล้ว
เออ
ปีนี้ข่อยก็สิอำลาน้ำแล้วก็ประกวดน้
ปาดอำลาด้วย
ำนี่มงกุฎอำลาตำแหน่งนี่
เออ
มาเอามงกุฎพร้อม มาเอามงกุฎพร้อมอำลาตำแหน่งพรุ่งนี้
เลิศ
รอดูเลยค่ะพรุ่งนี้มาเอาสปอนเซอร์ก่อนว่าบ่มีเงินซื้อเบียร์ล่ะ
เออ
บ่มีเงินซื้อเบียร์มืออื่นว่าซื้อเบียร์
เอาวันนี้ก่อนดิ
ตาสั่ง
เอาพรุ่งนี้งานใหญ่
วันนี้ซื้อน้ำแก้กล้วยก่อน
เอาเก๊กฮวยเนาะเอาเก๊กฮวยก่อนเนาะ
ไม่
สอง
ไล่เอาซอฟๆก่อนเนาะ
ธรรมดา จะไปอำลาตำแหน่งมาสั่นค่ะพี่น้องมืออื่น
อำลาตำแหน่งได้มืออื่น งานใหญ่
แต่ว่างานที่อุบลเรากี่วันนะ3 วันเนาะ
3 วันขอสปอนไว้ให้แล้ว
เออ
3 คน 3 คนสปอนเซอร์3 ชุด ขอไว้ให้แล้ว
เลิศค่ะ เลิศค่ะ
เดี๋ยวจัดการให้เดี๋ยวเจอกันค่ะบ๊ายบายพี่ออด
ยังอยู่
เอาเหรอ
ไม่ไปไหน
ไม่ได้ไล่นะ ไม่ได้ไล่นะ ตายแล้ว
นั่นค่ะ
แค่ขี้มูกเลยนะ
พี่น้องผู้หมวกดำๆคือหวานใจเพิ่นนะคะ
แค่ขี้มูกเลยนะ
หวานใจเอเล่นะคะ
แค่ขี้มูกนะคะแอดมิน
เป็นคู่รักที่แบบน่ารักมากนะคะ แฟนเพิ่นเป็น
มียอนุญาตให้ประกวดก็เลยประกวด
ฮะเมียบ่
เมียอนุญาตให้ประกวดเลยประกวด
เออ ก็จะไปตะเบิงเนาะแต่งตัวมืออื่นว่ะ
เป็นตะเบิงนี่ยัง
ธิดาเหล่าเสือโคร่งว่าซั่น
เมียอนุญาตก็เลยได้ประกวด เพราะว่าตามจริงเมียไม่ให้ประกวด
เออ
เขากลัวไง
ขอเป็นเดือนเลยนะอีกกว่าจะได้ประกวด
เขากลัวไง
กลัวเพราะว่าผัวค่อนข้างจะจันพอดูอยู่ เมาแล้วจันพอดูอยู่เมียก็เลยกลัว
โอ้
เมียส่งเข้าประกวด งานนี้
อันนี้อนุญาต
อนุญาตแล้ว เมียส่งเข้าประกวด
เจเล่หลังจากไม่ได้มาหลังเวทีหลายเดือน พอมาวันนี้ เป็นยังไงบ้างทุกคน
เหมือนแขกรับเชิญเลยวันนี้
เหมือนแขกรับเชิญ <laughs> feel แขกรับเชิญใช่ไหม
เออจักไ
ไปเจอบอสบอสว่าไง
ผดึงแน่มือนี่ลายแห้งบอดตกใจ เอ้า มาแล้วเหรอบอสวะ
เออ
วันหลายคน แดนเซอร์ก็ ทักเยอะมาก แต่ส่วนใหญ่จะจูงเข้าเต็นท์ตลอดเลยไม่รู้เข้าไปทำอะไร
เออ
เขาไปคุยถามไทย
เออเขาไปคุยถามไถ่
เข้าไปถามไทย
แต่ออกมาตาเขเลยนะ
สุดยอดอีหลีไอเล่
ตาไม่ตรงเลยนะ
ไอเล่มารอบนี้ถึกชุดถึกดึงกระชากลากดึงเขาเต้นเลยมาสั่นกับพี่น้อง
เอาดีใจกับน้องแอมนะครับนี่น้องเจเล่มา เยี่ยมมายามนะครับ
วันนี้นะคะ
แล้วก็รอฟังข่าวดีนะฮะ
น้องมาเยี่ยมมายามเพิ่นว่า
บ้านเฮา
ขับรถผ่านมาสั่น
อันนี้จะไปออก
กำลังใจ
ขับรถผ่านแล้วเห็นไฟ
ฤดูกาลหน้าครับแต่สวีหมอลำ
เนี่ย ออก
คุยกันก่อนหน้านี้เขาบอกเขาจะมา
อีกหนึ่งวงครับแสงสีเสียงเวทีครับ
เออ
บอกอย่างนี้เขาจะ
เป็นการก็
จะ
มางาน
ตั้งใจ
มาอยู
นี้
นะค่รับ
ใครจะแต่งให้เจ้าอ่ะ
เฮียหน่อยหมอลำไอดอลครับ
ฮะ
เย็บโบบ่
สาวน้อยลำเพลินโชว์หรือง่ายๆสาวน้อยสองกันแล้ว
บอ ต้องเป็นช่างของจังหวัดอุบล ช่างที่เก่งสุดของอุบลเท่านั้นเนี่ยจับหน้าฉัน
แล้วก็อีกหนึ่งศิลปินคนนี้ครับ
เอ
ได้ค่ะ
บอกกับศิลปินหลายๆคนครับน้อง
อ
ไม่ได้นะ
พี่น้อง
ฮักแพง
ถ้าเบิ่งนางเด้อพี่น้องเด้อ
อายุ 16 ปีครับ
ช่างผมคนหนึ่ง
ฝากไว้นะครับแฟนๆ
ช่างผมมาจากเชียงใหม่ ช่างหน้ามาจากกรุงเทพจ้ะงานนี้น่ะ
เออ เออฝากพี่น้องติดตามนะคะไอเล่
รอเลยจ้ะพรุ่งนี้
ผู้จัดการคู่บุญคู่บาปกับอ๋อมแอ๋มนะคะมื้ออื่นเพิ่นสิขึ้นเวที
รอลุ้นค่ะ
คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
อุ๊ย
ให้มีคนหายคิดฮอดนะคะ
บ๊ายบาย